ต่อไป เวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหานะ ตัณหานี่ก็มีตัณหาสามตัณหาหกตัณหา ร้อยแปดนั่นแหละนะ ตัณหาสามก็ได้แก่กามตัณหาภวตัณหาแล้วก็ วิภวตัณหานะ ตัณหานี่แปลว่าสภาพที่ยินดีติดใจในสิ่งที่น่าปรารถนาทั้งหลาย ธรรมดาว่าสัตว์ที่ยังมีกิเลสทั้งหลายอยู่เนี่ย ก็ เมื่อเวทนาเกิดขึ้นก็จะรู้สึกต่ออารมณ์ที่ตัวเองเห็นได้ ได้เห็นก็ดีได้ยินก็ดีก็จะเกิดตัณหา ก็มีจะมีรายละเอียดถ้าเป็นสุขเวทนาก็จะเป็นอะไร เป็นตัณหาที่ยินดีในอารมณ์ที่ดีก็จะนำความรู้สึก ความสบายกายสบายใจมาให้ปรารถนานั่นแหละโยมปรารถนายิ่งขึ้น ตัณหาคือความยินดีติดใจในความสุขที่ตนได้รับอยู่นั้นก็จะปรากฏขึ้นและมีความปรารถนา ให้ได้รับความสุขอันประณีตยิ่งขึ้นไป คือที่ได้รับความสุขตอนแรกเนี่ยก็คือเกิดความยินดีและก็ปรารถนาอารมณ์ที่ ยังไม่ได้ ก็เรียกว่าตัณหาแล้วนะ แม้นอารมณ์ที่ยังไม่ได้ก็ปรารถนาแล้วนะตัณหา ถ้าเป็นทุกขเวทนาเป็นปัจจัยถ้าเป็นอารมณ์ไม่ดีก็จะนำความรู้สึกไม่สบายกายขณะนั้นย่อมปรารถนาให้ความทุกข์นั้นหายไปเห็นไหม คิดว่าความทุกข์นี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นแก่เราก็แสวงหาทางที่จะ ให้ความทุกข์นั้นหายก็อยากได้สุขมาผลับเปลี่ยนความทุกข์เลยแหละพูดได้ง่าย สุดท้ายแล้วก็คือปรารถนาอยู่ดีนั่นแหละ ปรารถนาให้ทุกข์หายไปกลายเป็นความ ความสุขนั่น ความสุขให้เกิดขึ้น แล้วก็อุเบกขาเวทนาเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อใดนะ เราได้รู้สึกความรู้สึกเฉยๆก็จะเป็นปัจจัยแก่ตัณหาถ้าเป็นอารมณ์ปานกลางก็จะนำความรู้สึกเรียบง่ายปานกลางมาให้ สามารถที่จะเกิดความยินดีพอใจในภาวะที่เรียบนั้นได้เหมือนกันนะ คิดว่าเออนี่มันก็ไม่ใช่ทุกข์นะ ก็เป็นความ สบายอย่างหนึ่งอยากให้เป็นเช่นนี้เรื่อยๆอย่าได้มีความทุกข์มาข้ามกายเลย แม้นความ อะไร วางเฉยในอารมณ์ก็คืออุเบกขาเวทนานี่ก็เป็นเหตุให้ตัณหาเกิดเหมือนกันบางคนก็พอใจที่จะได้อุเบกขานี่แหละ ตัณหาสามโดยอาการก็คือกามตัณหายินดีเกี่ยวกับกามคุณมอารมณ์ภวตัณหาเนี่ยก็ จำแนกได้ห้านะ ได้ห้าอย่าง ก็คือยินดีพอใจในอัตภาพในกามภพ นี่คือของมนุษย์เทวดายินดีพอใจในอัตภาพในรูปภพก็คือของรูปภพยินดีพอใจในอรูปภพก็เป็นของอรูปภพก็ได้ ยินดีพอใจในฌานสมาบัติต่างๆถ้ายินดีพอใจที่เกิดพร้อมกับสัตตทิฏฐิก็ โดยอาศัยอารมณ์หก ก็เป็นภวตัณหาเหมือนกันเพราะภวตัณหาเนี่ยจำแนกออก ออกเป็นถึงห้าอย่างเลยนะ เยอะเหมือนกันนะ เกี่ยวกับอัตภาพทั้งหมดนะภวตัณหาเนี่ยแต่ถ้าเป็นกามคุณเนี่ยหรือว่ากามตัณหาเนี่ยจะเกี่ยวกับกามคุณก็คืออารมณ์ที่ตัวเองได้ ภวตัณหาเนี่ยเกี่ยวกับอัตภาพที่ตัวเองได้มา ก็จำแนกเป็นกามภพรูปภพอรูปภพ และก็ยังหมายถึงฌานด้วยนะ ฌานในภพนี้แหละนะไม่ต้องไปภพอื่นหรอก ฌานต่างๆนี่ และก็ยังมีสัตตทิฏฐิก็คือความเห็นว่าเที่ยงด้วย อารมณ์ของเขาก็คืออารมณ์หกแบบเดียวกันนั่นแหละ ที่มาทางสลายตนะหกทวารหก นั่น ส่วนวิภวตัณหาเนี่ยความยินดีพอใจที่เกิดพร้อมกับอุเฉททิฏฐิโดยอาศัยอารมณ์หกสภาวะที่เห็นว่าตัวตนที่อยู่ในอารมณ์หกนั้นไม่สามารถตั้งอยู่ได้ตลอดย่อมสูญหายไปด้วย และยินดีติดใจในอารมณ์นั้นชื่อว่าวิภวตัณหาก็คือปรารถนาความขาดสูญโดยไม่มีปัจจัย เรียกว่าวิภวตัณหา ปรารถนาความขาดสูญไม่มีปัจจัยนะอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ ก็เรียกว่าอุจตัณหาที่เกิดพร้อมกับอุเฉททิฏฐิ ถ้ากามตัณหาก็ได้แก่ ตัณหาที่ อยู่ในโลภะมูลจิต ที่เป็นทิฏฐิวิปยุตตจิต สี่ดวง แต่ถ้าเป็นภวตัณหาเนี่ยกับวิภวตัณหาก็คือโลภะที่อยู่ในทิฏฐิสัมปยุตตจิต สี่ดวงนั่นเองพูดง่ายๆทิฏฐิสัมปยุตตจิตสี่ดวง ถ้าจำแนกตามอารมณ์ตัณหาจะได้หกทันทีเลย อารมณ์ที่เป็นรูปก็เรียกรูปตัณหาเสียงก็เรียกว่าสัทธตัณหากลิ่นก็เรียกว่าคันธตัณหาอารมณ์ที่เป็นรสก็รสตัณหาอารมณ์ที่เป็นโผฏฐัพพะก็เป็นโผฏฐัพพะตัณหา อารมณ์ที่เป็นธรรมก็เรียกว่า ธรรมตัณหา ถ้าตามอารมณ์นะ จำแนกโดยตามอารมณ์ และก็ ลักษณะของตัณหาท่านบอกว่า มีการเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงเลยเหตุลักษณะลักษณะเป็นเหตุแห่งทุกข์ก็คือนำทุกข์มาให้ นำทุกข์มาให้ และก็มีความยินดีในอารมณ์เป็นกิจหน้าที่ของเขาก็คือปรารถนาอารมณ์ยินดีในอารมณ์อภินันทนรสารเพลิดเพลินในอารมณ์นั่นแหละโยมเป็นหน้าที่ของเขา แล้วก็มีความไม่อิ่มในอารมณ์เป็นอาการปรากฏอตินะภาวะปัจจุปทัฏฐานาก็คือความไม่อิ่มความบกพร่องอยู่ตลอดนะโยม รู้สึกว่ามันกระหายอยู่ตลอด ไม่ได้รู้สึกว่ามันอิ่มมันพอแล้วมันพอแล้ว เป็นอาการปรากฏนะ เออ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีท่านบอกงั้น แม่น้ำมันมีบางคราวมันก็พร่องบางคราวมันก็เต็มบางคราวมันก็ล้นใช่ไหม แต่ตัณหาเนี่ยพร่องอยู่ตลอดเลย ตัณหา ยิ่งกว่าหิวอีกนะ ที่โยมบอกว่าหิวหิวลึกๆลึกๆอ่ะ โยนหินลงมันยังพอเห็นใช่ไหม เออว่ามันฟูขึ้นฟูขึ้นเอออาจจะทำเหวลึกๆนั้นพอที่จะให้ เสมอแต่ตัณหาเนี่ยเป็นไงโยม โอ้มองไม่เห็นนะโยมนะ มองไม่เห็นเลยว่ามัน มันจะเต็มเมื่อไหร่นะ เออมองไม่เห็นมันจะเต็มเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่มันจะเต็ม นะ เกิดมาไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติแล้วนะ มันก็ยังไม่เต็มนะ ได้อารมณ์มาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะมันก็น่าสังเวชอยู่นะ เอออารมณ์ที่เราได้มาก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะเมื่อไหร่มันจะเต็มนะ ถ้าไปใคร่ครวญอย่างนี้มันก็น่าสังเวชอยู่เหมือนกันนะ เออ เคยคิดบ้างไหมโยม เมื่อไหร่มันจะเต็ม คนที่แสวงหาเมื่อไหร่มันจะพอ อืม เคยคิดบ้างไหมโยมวิชา เมื่อไหร่มันจะพอโยมเคยเห็นบ้างไหมมองเห็นบ้างไหม
มองไม่เห็น
<laughs>
ยาก
เออ
ไม่รู้
เอาเอาเบาบางพอจ้ะ
ยาก
เออ
บอกว่าบางคนมันไม่มีมันก็ไอ้นั้นมันพอ
ก็มีแต่ละตัณหาในธรรมชาติตัณหาเนี่ยมันไม่พอหรอกนะคนที่อยู่ใต้อำนาจตัณหาเนี่ยจึงมองไม่เห็นหรอกนะ จึงเต็มไปด้วยการ แสวงหาและก็การแข่งแย่งกัน ท่านจึงบอกว่าเป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์ทุกข์แต่แสวงหาแล้ว และก็ทุกข์เพราะการรักษาอีกนะ ทุกข์เพราะการแสวงหาทุกข์เพราะการรักษาและก็ทุกข์เพราะการพลัดพราก สามอย่างเนี่ยตามมาเลยนะท่านบอกว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์เป็นลักษณะ เพลิดเพลินในอารมณ์เป็นกิจและก็มีการไม่อิ่มเนี่ยมองทีไรก็ไม่เห็นใครอิ่มหรอก ไม่เห็นตัณหาว่าจะอิ่มเป็นอาการปรากฏแล้วก็มีเวทนานั่นแหละเป็นเหตุใกล้ถ้าถามว่าอะไรเป็นเหตุใกล้ก็คือ เวทนานี่แหละ ความรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางใจนี่แหละ ทั้งเวทนาที่เป็นสุขก็ปรารถนาเวทนาอุเบกขาก็ปรารถนาทั้งที่เป็นทุกข์ก็ปรารถนาให้พ้นจากทุกข์เพื่อที่จะได้สุขมาแทน แทนทุกข์นี้อีกอยากให้ทุกข์หายไป นะอยากให้สุขเกิดขึ้นนะ ตัณหาถ้าเกิดนับทางทวารด้วย นับโดยอารมณ์ภายในภายนอกและก็คูณการสามก็จะได้ถึงร้อยแปดเลยนะ ร้อยแปด ไม่ใช่ธรรมดานะ ตัณหาที่อาศัยอายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหกเป็นสิบสองคูณตัณหาสามเป็นเท่าไหร่ สามสิบหก สามสิบหกนะ ภายในภายนอกอ่ะตัณหาที่ปรารภอารมณ์ภายนอกหก
สามสิบหกไปคูณ
อารมณ์ภายในอีก หก อืม ตัณหาก็สามสามคูณ
สิบสอง
หกภายในหกภายนอกก็เป็นสามสิบหกแล้ว เห็นไหม
สามสิบหกคูณ
ถ้าเอาสามไปคูณหกภายในได้เท่าไหร่สิบแปด ใช่ไหม ตัณหาสามเนี่ยกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาคูณอายตนะภายใน สิบแปด และก็อายตนะภายนอกอีก สิบแปดบวกกันได้เท่าไหร่ สามสิบหก และเอาไปคูณการสามเพราะปัจจุบันก็สามสิบหก ในอดีตเราล่ะ
อีกสามสิบหก
สามสิบหก
อนาคต
อนาคตจะชาติอีก
หก
โอ้โหเราจะมีตัณหาเท่าไหร่
ร้อยแปด
สรุปแล้วตัณหาร้อยแปด อืม ตัณหาก็เป็นร้อยแปดพอดีเลย อะไรนะ ตัณหานี้เป็นปัจจัยแก่อุปทานนะ เป็นปัจจัยแก่อุปทาน ตัณหานี่เรียกว่า โลภะองค์ธรรมได้แก่โลภะนั่นแหละโยมที่อยู่ในโลภะมูลจิตแปดดวงนั่นแหละเขาเรียกว่าตัณหา เป็นเจตสิก ที่อยู่ในกลุ่มอะไรโยมติ๊ก
อันไหนพระอาจารย์
หืม เจตสิกที่อยู่ในกลุ่มไหน
โลภะเหรอพระอาจารย์
อ่าโลภะนะ
มีสติก็โล
อยู่ในประเภทไหน อยู่ในเจตสิกประเภทไหนโยมวิชา โลภะนี่
โล เจตสิก โลภะเจตสิก
อืม ผัด เวทนาเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาได้แค่ปัจจัยเดียวในปัจจัยยี่สิบสี่นะ ก็คือปกตูปนิสยปัจจัยปัจจัยที่มีกำลังที่เคยเป็นมาแล้ว ปัจจัยที่มีกำลังที่เคยเป็นมาแล้ว ได้ปัจจัยอันเดียวเองนะ เวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหา เพราะว่าตัณหาเขาปรารถนาอารมณ์ยิ่งขึ้นไง ไม่ได้แม้แต่สัมปยุตเนาะ เออไม่ได้สัมปยุต สัมปยุตก็ไม่ได้ ก็แปลกนะทำไมได้ปัจจัยตัวเดียวเอง เวทนา แต่ถ้าผัสสะเป็นปัจจัยแก่เวทนาก็ยังได้แปดแต่เวทนาเป็นปัจจัยกับได้ แค่ปัจจัยเดียว แต่ถ้าเอาองค์ธรรมก็ได้แก่โลภะเจตสิกดวงเดียวนั่นแหละ นะ และเป็นปัจจัยให้เกิดปัจจุบันธรรมนั้นๆ เมื่อมีสุขเวทนาก็มีความติดใจในสุขมีความปรารถนามีความประสงค์ให้สุขอยู่อย่างนั้น จึงชื่อว่าสุขเวทนา อันนี้ก็ง่ายแล้วเนาะไม่ตัณหา จริงๆก็มีความเกี่ยวเนื่องกันกับสติปัฏฐานนั่นแหละโยมปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ถ้าเราไล่จริงๆก็คือ อ่า อยู่ในหมวดของอายตนะเวลาพิจารณาอายตนะนั่นแหละก็มีความเกี่ยวเนื่องกับปฏิจจสมุปบาทอยู่เหมือนกันนะ พิจารณาปัจจัยก็เกี่ยวเนื่องกับปฏิจจสมุปบาทเหมือนกันความเกิดความดับ มันก็เกี่ยวเนื่องกับสติปัฏฐาน อ่าก็มีประมาณเท่านี้แต่ว่าปัจจัยได้อย่างนี้อย่างเดียวนะ โอ้โหกล่าวโดยอารมณ์ได้ถึง สามสิบหก เวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาได้เฉพาะแก่ผู้ที่มีกิเลสอยู่เท่านั้นส่วนผู้ที่สิ้นอาสวะกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วเวทนาก็ หาได้เป็นปัจจัยให้ตัณหาไม่นะเพราะว่าท่านละกิเลสได้แล้ว ท่านละความยินดีพอใจได้แล้วก็คือพระอรหันต์นั่นแหละผู้ที่เจริญสมถะวิปัสสนา จนบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ส่วนความยินดีติดใจพอใจในสมถะวิปัสสนาก็เรียกว่าธรรมตัณหาได้ เรียกว่าความเพลิดเพลินในธรรมแปลว่ากล่าวถึงความยินดีติดใจในการเจริญสมถะและวิปัสสนาโดยบทว่าธรรมราคะ ธรรมนันทิ ความยินดีพอใจในการเจริญสมถะวิปัสสนาแต่ว่าตัณหาประเภทนี้เนี่ย เป็นอะไรนะควรเจริญเออควรเจริญมันอยู่ในประเภทโพธิปักขิยธรรมด้วยสมคบเข้าไปดีนะ แต่ก็ตรงปัจจัยนี่ก็แปลกตรงที่ว่าเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาได้ปัจจัยเดียวในปัจจัยยี่สิบสี่ก็คือปกตูปนิสยปัจจัย ส่วนตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปทานนี้อุปทานปรากฏขึ้นได้ก็เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยเพราะว่าตัณหาเนี่ยกับอุปทานเนี่ยองค์ธรรมเขาเป็นโลภะเหมือนกัน ต่างกันเฉพาะว่าตัณหาเนี่ยเป็นโลภะอย่างอ่อนความโลภอย่างอ่อน แต่ถ้าเป็นอุปทานเนี่ยก็เป็นตัณหาที่มีกำลังเป็นโลภะที่มีกำลัง เรียกอุปทานแต่อุปทานเนี่ยมีถึงสี่นะ ไม่ใช่มีเฉพาะตัวตัณหาอย่างเดียวก็ยังมีทิฏฐิอีก ได้อุปทานสี่จำได้ไหม กามุปทานทิฏฐุปทานศีลปตุปทานแล้วก็ อัตวาทุปทาน องค์ธรรมของกามุปทานก็ได้แก่โลภะ องค์ธรรมของ ทิฏฐุปทานศีลปตุปทานแล้วก็อัตวาทุปทานได้แก่ทิฏฐิ นะ ทิฏฐิหกสิบสองนั่นแหละท่านมาแบ่งเป็น อุปทานสาม เพราะฉะนั้นตัณหาที่เกิดก่อนจึงเป็น ตัณหาตัณหาที่เกิดหลังๆที่มีกำลังท่านเรียกว่า อุปทาน มันตัณหาเกิดก่อนจึงเป็นปัจจัยช่วยอุปการะให้เกิดอุปทานนั้นก็ได้แก่ตัณหาสามหรือหกหรือร้อยแปดนั่นแหละ ทำให้เกิดอุปทานที่เป็นปัจจุบันธรรมก็คือเป็นผลของตัณหาได้แก่อุปทานสี่ ที่เรียกว่ากามุปทาน ความยึดมั่นในกามศีลปตุปทานความยึดมั่นคือทิฏฐิ ศีลป ทิฏฐุปทานความยึดมั่นคือทิฏฐิศีลปตุปทานความยึดมั่นคือศีลพจน์อัตวาทุปทานก็คือความยึดมั่นใน อัตตาตัวตน ถ้าเป็นกามุปทานก็คือความเพลิดเพลินในวัตถุกามทั้งหกตั้งแต่รูปเป็นต้นนั่นแหละองค์ธรรมก็ได้แก่โลภะ ทิฏฐุปทานตัวนี้หมายเอาเฉพาะ ความยึดมั่นในความเห็นผิดมีนิยตมิจฉาทิฏฐิสามหนึ่งนะ มิจฉาทิฏฐิอีก หกสิบสอง แล้วก็อัตตคาหิกาทิฏฐิอีกสิบ องค์ธรรมได้แก่ทิฏฐิเจตสิกดวงเดียวนอกจากศีลพัตตทิฏฐิและก็สักกายทิฏฐิ นิยตมิจฉาทิฏฐิสามมิจฉาทิฏฐิหกสิบสองอัตตคาหิกาทิฏฐิสิบโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ ถ้าศีลปตุปทานเนี่ยเกี่ยวกับข้อปฏิบัตินะ การยึดมั่นข้อปฏิบัติเหมือน ข้อวัดเหมือนโคเหมือนสุนัขนั่นเององค์ธรรมได้แก่ทิฏฐิ เหมือนกันนะถ้าเป็นอัตวาทุปทานก็เฉพาะทิฏฐิที่เป็นสักกายทิฏฐิทั้งหมดยี่สิบมันนะโยมที่อาตมาเคยเขียนให้ นะ สักกายทิฏฐิเห็นรูปว่า เห็นรูปว่ามีตน เห็นรูปในตน เห็นตน
ในรูป
นะ
เห็นตนในรูป
เห็นรูปว่าเป็น เห็นรูปว่าเป็นตนเห็นตนว่ามี ว่ามีรูปและก็ เห็นรูปในตนเห็นตนใน ในรูป มีอยู่สี่ อย่างละสี่ขันธ์ห้าทั้งหมดก็เลยนับเป็นยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบ ทิฏฐินี่ละเอียดเนาะ เออทิฏฐิละเอียด โอ้ทิฏฐินี่ละเอียดมากเลย อธิบายวันนี้ก็คงไม่หมดเลยโยม อุปทานนี่นะ ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปทานกล่าวโดยปัจจัยแล้วก็ โดยอุปนิสยปัจจัย เดียวเท่านั้นได้ปัจจัยเดียวเหมือนกันนะ แต่เพราะเป็นกามุปทานถ้าเป็นทิฏฐุปาทานอันนี้ได้ปัจจัยเยอะหน่อย คงจะได้เป็นปกตูปนิสย สาชานิวะนิสยสัมปนิ อ้าวมีอะไรสงสัยไหมโยมตัณหาที่เกิดขึ้นแรกๆเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานเพราะว่า ท่านก็อุปมาไปเยอะอยู่นะ ท่านบอกว่าตัณหาในที่นี้มันมีกำลังอ่อนก็เลยเรียกว่าตัณหาแต่พอมีกำลังมากเรียกอุปทาน ตัณหาที่ปรารถนาอารมณ์ที่ยังมาไม่ถึงก็เรียกตัณหา เหมือนกับคนที่เหยียดมือออกไป ที่จะจับสิ่งของขโมยสิ่งของ นั่นแหละนะเหมือนโจรที่เหยียดมือนะโยมไปขโมยสิ่งของเขาเรียกว่าตัณหาแต่พอได้มาแล้วเขาเรียกว่า อุปทานนั่นแหละนะ เมื่อถือเอาสิ่งของได้แล้วก็เป็นอุปทานเหมือนมือที่โจรหยิบเอาสิ่งของได้แล้ว ตัณหาเนี่ยมีธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ก็คือความมักน้อย ความมักน้อยนี่เป็นปฏิปักษ์ธรรมของตัณหา ส่วนอุปทานเนี่ยมีความสันโดษเป็นปฏิปักษ์ต่างกันนะ ตัณหาเนี่ยมีความมักน้อยเป็นปฏิปักษ์ อุปทานเนี่ยมีความ สันโดษเป็นปฏิปักษ์ เพราะว่าตัณหาเนี่ยคนมักน้อยก็จะแสวงหาน้อยก็ตัณหาก็เกิดไม่ได้ใช่ไหมปฏิปักษ์มักน้อย ก็คือต้องการอะไรกันนิดหน่อยนิดหน่อย ตัณหาก็เลยเกิดไม่ได้ แต่พอสันโดษเนี่ยพอได้มาแล้วก็ ไม่ต้องไปทุกข์ใจใช้ตามที่มี ตามที่ได้ไม่ไปขวนขวายเพิ่มอีกไม่อะไรเพิ่มอีกก็เลย เป็นปฏิปักษ์ต่อ อุปทานเห็นไหม ความสันโดษก็คือไม่ยึดอ่ะใช้ก็ เพียงแค่ยังอัตภาพให้เป็นไปก็เลยไม่ได้ไปผูกพันอะไร นะ ต่างกัน ตัณหามี เป็นมูลเหตุแห่งทุกข์เพราะการแสวงหา อุปทานเนี่ยเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์เพราะการรักษา ถ้าเป็นตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้ได้รับทุกข์เพราะแสวงหาถ้าเป็นอุปทานเนี่ยเป็นเหตุให้ได้รับทุกข์เพราะ รักษาสิ่งที่ได้มาอันนี้เป็นความแตกต่างกันนะ ทั้งตัณหา อ่า ส่วนตัณหานี่เป็นปัจจัยแก่ อุปทานก็ด้วยอำนาจของอุปนิสัยปัจจัยนะ ที่มีกำลังที่เกิดไปแล้วเคยเกิดมาแล้วก็เป็นปัจจัย ตอนแรกๆก็เป็นตัณหานั่นแหละ อืมก็เหมือนกับงูไล่กบนั่นแหละตอนไล่กินก็เป็นตัณหาแต่พอได้มาก็เป็น อุปทานหรือคนตอนที่ยังไม่ได้รับตำแหน่ง เป็นลูกบ้านก็ปรารถนาตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านไปหาเสียงก็เป็น ตัณหาพอได้ชนะคะแนนเลือกตั้ง
เยอะ เยอะเลยตำแหน่ง
พอได้คะแนนเลือกตั้งเขาแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ เป็นอุปทานอบต.ก็เป็น อุปทานได้อย่างนี้แหละนะต่างกันอย่างนี้ เป็นปัจจัย เอาค่อยมาต่อวันหลังเนาะ ได้ถึงตัณหานี่แหละไม่ถึงอะไรถึงอุปทาน อุปทานก็ไปทวนอุปทานสี่นะ มันจะเข้าใจถ้าจะให้อธิบาย อุปทานสี่อีกโอ้โหละเอียด
หลายรอบ
ละเอียดมากเลยแหละอุปทานสี่นั่นกลับไปดูอุปทานสี่นั่นแหละอุปทานเป็นปัจจัยแก่ภพเนี่ยก็จะมีอุปติภพ ภพที่เกิดกับกรรมภพก็คือเจตนากรรมยี่สิบเก้าอีกนั่น กลับมาอีก ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดเจตนาทำกรรมอีกก็ภพนั่นแหละโยมเจตนาทำกรรม แล้วก็อุปติภพก็เกี่ยวกับที่เกิดก็มีกามภพรูปภพอรูปภพ แล้วก็จำแนกอีกสัตวาสวิญญาณทิฏฐิอีกเจ็ด
เนี่ยตัวนี้ยังงงๆอยู่แต่ผมเรียนมาก็ยังงง
อะไรเด้อ
ไอ้สัตวาสเก้ากับฐิติเจ็ดอาจารย์
สิทธิเจ็ดเนี่ยมันอยู่ในสัตวาสเก้า
ใช่
อืม สิทธิเจ็ดเอาเฉพาะวิญญาณสัตวาสเก้าเนี่ยเขาเอาภพเป็นที่ตั้งด้วย จำแนกไปวิญญาณทิฏฐิเจ็ด
พอเรียนมาก็งงๆก็จะมีฐานฐานอะไรก็งงแถวนี้
อืม เห็นเนาะ ไม่อยากจะเดินหน้าต่อไปมันจะกลัวจะเยอะเกินไปนะ